หลายได้ทางนี้ บ่ โอ้ย ดีเด้อพี่น้องเด้อ ดอกกระเจียวนะครับเด้อ โอ้ อันนั้นก็งามแท้ สั่งเพิ่นอยู่บ่ โอ้ย ฮะ มา ป้าพี่น้องนี่ นี่แต่ดอกงามๆ แม่นเพิ่นมาแล้วฮะ มีแต่ดอกกระเจียวเลยครับผม นี่ก็ดอกกระเจียว งามงาม อันนี้ก็แม่นครับ นี่ก็แม่นครับผม โอ้ ดอกงามๆ นะครับ สิหาเก็บดอกกระเจียว มา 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 โอ้ย มาเด้อพี่น้อง ทางนี้โคกมันกว้างเนาะ บ่ นี่ ดอกกระเจียวเพียบเลย มาเด้อพี่น้องเด้อ ดอกกระเจียวจะมันหลายคัก เฮ้ย ป้า เอาหมดอันนี้ โอ้ จักอันไหนอ่อน จักอันไหนแก่ โอ้ หลายนี่พี่น้อง นี่ครับ ดอกกระเจียวเด้อครับเด้อ ดูรถ โอเคครับผม ดอกอ่อนๆ นะครับนะ ดอกน้อยๆ อันนี้ก็ดอกกระเจียวนะครับนะ อันนี้ก็แม่นนี่ สีงามๆ นะครับนะ อันนี้ก็ดอกกระเจียวครับ โอ้ หลายเลยครับเนี่ย กำลังขึ้นก็มีเนาะ ออกก็มี โอ้ ดอกงามๆ
เอามาแล้วก็ใส่นี่เลย มาแต่ละเทื่อ
อ๋อ นี่ บ่ได้เอาถุงมาใส่ งามเลยนี่ นี่ มีแต่ดอกงามๆ เลยครับพี่น้อง ยายนงนี่มาแล้ววะ
กำลังมา กำลังจอดรถ ที่นี่รถเก็บดอกกระเจียวแล้วลืมไลฟ์เลยว่ะ
ลืมไลฟ์เลย เออ โอ้ หลายเลยดอกกระเจียวนี่พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ ป้าโห แนมไปทางไหนก็มีแต่ดอกกระเจียวอันนี้ อันนี้ก็แม่นนี่ นี่ ดอกเฒ่าดอกหนุ่มเอาหมด โอ้ย นี่แม่นหมดพี่น้องเอ้ย นี่ก็สามดอก โอ้ กำลังขึ้นก็มี นี่กำลังขึ้นนะครับนะ กำลังขึ้นนะครับนี่ งามๆ นี่ก็แม่นนี่ มีแต่ดอกกระเจียว <coughs> โอ้ย สะออนดอกกระเจียวครับ พี่น้องเอ้ยนี่ แม่นหมดนี่ ที่จริงมันต้องหาดอกหนุ่มๆ เหมือนนี่ สาวๆ นี่ เอาต่อแตะ เนี่ยมันก็งามๆ นี่ เอาบัดมักสีสวย งามๆ ครับผม กำลังขึ้นก็มี โอ้ เยอะจริงๆ นี่ แม่นหมด เอ้า มีหนามนำ นี่ดอกกระเจียว อันนั้นก็ดอกกระเจียวนะ แล้วก็แม่น <coughs> โอ้ เพียบเลย มีแต่ดอกสีนะครับนะ ได้ดอกขาวไม่มี มาเด้อพี่น้องเด้อ หลายดี แล้วผมเสียเมือเมิดบ่บัดนี้ เอา หาทางออกเสียก่อนนะ หาหม่องทางออกจอดรถเสียก่อน บ่ได้เอาถุงมาใส่เลย โอ้ มีแต่ดอกกระเจียวครับพี่น้องเอ้ย เสียงกระจั่นกะฮ้องม่วนแท้ จักจั่นกะแต่แวดแต่แวดเด้อ เนาะ ป้า
ค่อยหาแบบนี้ค่อย
ผู้ โอ้ พูดทิมเลย ได้ดอกนุ่มๆ บ่ทิมบัดนี้นี่ เบิ่งแหน่พี่น้องนั่นแหละ แล้วดอกกระเจียวนะครับเนาะ เออ ใส่แจกันงามเลยนี่
ใส่แจกันก็แม่น
งาม
ใส่แจกันนะ
บ่
ดอกบัวเทวดาน่ะนะ
อันนี้นะ
บ่ อีกมันสิเป็นสีชมพูน่ะนะ
ขอตัวหนึ่งกันบ่
ตัวนี้นะ อันนี้มันดอกกระเจียวกินได้
อันนี้ดอกกินได้บ่ อันนี้ดอกกระเจียวนะครับเด้อ อันนี้ไม่ใช่ดอกบัวกินได้นะครับ ดอกกระเจียวนะครับเด้อ นี่ครับนี่ อันนี้กำลังออกเลยนี่ <coughs> โอ้ เอาต่อไอ้แตะอยู่ครับพี่น้อง นี่ ป้า กระเม็น นี่กระเม็น ดงกระเจียวเลย โอ้ย ผมเนี่ยเอาหมดเลย โอ้ แม่นหยังน่ะ มันบ่ได้แดดดอก มีแต่กกไม้ ห่มไม้ทั้งหมด นี่พี่น้อง พิลึกอีหลี เห็นแล้วสะออนแล้วบัดนี้ อุ้ย ป้าเหอะ มีแต่ดอกงามๆ โอ้ เพิ่นก็แล่นขึ้นเทิงๆ พุ้นนะ เอาไปใส่รถซะก่อน นี่ครับพี่น้อง <coughs> บักหลายเลยครับ ดอกกระเจียวล้วนๆ เลย โอเคครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ